ไปครับท่านผู้ชมครับต่อจาก อี พี ที่แล้วครับนี่เราอยู่ที่โรงแรม Space Pattaya นะครับตอนนี้เรากำลังติด wristband นะครับเพื่อจะลงไปที่สวนน้ำแล้วก็เครื่องเล่นข้างล่างนะครับนี่ลงมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่จะออกไปข้างนอกนะครับเราก็ต้องเอาคีย์การ์ดนะครับคีย์การ์ดที่เขามอบให้ตอนที่เราเข้าห้องนะครับนี่จะผ่านประตูแม่เหล็กตรงนี้ไปนะครับเพื่อที่จะออกไปโซนข้างนอกนะครับแตะคีย์การ์ดปุ๊บออกมาเลยครับโอ้โหชมกับบรรยากาศสวนน้ำข้างนอกครับท่านผู้ชมบรรยากาศดีมากเลยครับลมพัดเย็นสบายเลยครับโอ้โหแดดกำลังดีเลยครับอากาศเย็นๆนะครับวันนี้รับรองว่าใครที่มาเล่นน้ำนี่หนาวแน่นอนนะครับไปครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมโซนเครื่องเล่นนะครับวันนี้มีของเล่นมีเกมมากมายเลยครับตรงโซนเครื่องเล่นดูครับบรรยากาศข้างนอกดูก่อนครับโอ้โหบรรยากาศดีมากตรงนี้เป็นหัวเหมือนจรวดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้อวกาศนะครับต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากนะครับถ่ายรูปสวยมากเลยครับออกมาไปครับท่านผู้ชมตามผมมาเลยครับวันนี้จะตามไปดูเครื่องเล่นกันครับวันนี้เครื่องเล่นทุกอย่างครับในนี้ครับฟรีทั้งหมดเลยนะครับนี่เขาคิดไว้สำหรับค่าเข้าพักทั้งหมดแล้วครับวันนี้ฟรีทุกอย่างป้ายเข้ามาชมกันเลยครับท่านผู้ชมว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับโอ้โหย่างเข้ามาปุ๊บข้างในโซนเหมือนห้องนักบินอวกาศเลยครับโอ้ยเหมือนเราอยู่ในอวกาศดูครับเขาจัดตกแต่งไฟสวยงามมากครับแอร์เย็นฉ่ำเลยครับท่านผู้ชมดูครับโซนซ้ายมือนี่ก็จะเป็นโซนขับรถนะครับนี่เกมขับรถเล่นเท่าไหร่ก็ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นเกมปาเป้านะครับตอนนี้ฟรีทุกอย่างครับท่านผู้ชมไปตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาชมให้รอบๆนะครับโซนนี้มุมนี้ก็จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับนั่งเล่นเกมกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับของโชว์โอ้โหห้ามจับนะครับนี่ Star Wars นะครับนี่เป็นโซนของอ่าของโชว์เครื่องเล่นนะครับดูครับฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นพักผ่อนหย่อนใจใครอยากจะนั่งเล่นชิลๆสบายๆนะครับก็จะเป็นหุ่นโชว์นะครับตัวนี้เป็นจากภาพยนตร์เรื่องอวตารนะครับดูครับโอ้โหเขาตกแต่งดูครับห้ามจับของเขานะครับเดี๋ยวเสียหายขึ้นมายุ่งเลยนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นเกม PlayStation นะครับเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะครับต่อคิวกันเล่นเอานะครับเล่นกันเพลินๆไปเลยเด็กๆนี่ชอบมากเลยครับนี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะฮอกกี้นะครับนี่ฮอกกี้โอ้เล่นกำลังพอดีเลยครับสองคนนี่ครับเล่นโอ้โหไม่เบื่อเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้เพลินมากครับเล่นกับเด็กๆไปครับรับรองว่าสนุกบอกได้คำเดียวครับที่นี่ครับที่พักโคตรคุ้มเลยครับอย่างคุ้มนะครับนี่โอ้โหโซนนี้ก็จะเป็นโซนสวนน้ำนะครับเขาจะมีทะเลจำลองครับมีคลื่นจำลองด้วยครับตรงนั้นก็จะเป็นเรือนะครับนี่เรือจำลองนะครับตรงนี้โซนนี้โอ้โหสนุกมากตรงนี้เป็นคลื่นนะครับนี่ก็จะเป็นให้สำหรับใครที่จะมาพักผ่อนนั่งดู สระน้ำว่ายน้ำกันไปชิลๆเลยนะครับนี่ก็จะเป็นโต๊ะพูลโต๊ะสนุกเกอร์นะครับนี่ใครอยากเล่นก็จัดได้เลยนะครับโอ้โห ดูครับเครื่องเล่นเขา เยอะแยะมากมายครับท่านผู้ชมนี่ครับใครอยากเล่นเลยก็เลือกเล่นตามใจชอบเลยนะครับจะบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้ปิดสี่ทุ่มนะครับนี่ตรงนี้นี่โซนโซนเครื่องเล่นของเล่นตรงนี้นี่ปิดสี่ทุ่มนะครับมีสองชั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราอยู่ชั้นบนนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนขับนี่ครับยานอวกาศนะครับโอ้โหจำลองได้เหมือนจริงมากครับมีคันโยกมีจอนะครับดูครับโซนนี้โซนนั่งขับยานอวกาศครับเป็นเกมเหมือนกันครับให้เลือกเล่นเลยครับไปเดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่งท่านผู้ชมวันนี้ครับจะมีหลายโซนให้เลือกเล่นนะครับเอาตามใจชอบตามสบายเลยครับท่านผู้ชมครับดูโอ้โหตกแต่งสวยงามมากครับฝั่งรอบๆตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำนะครับนี่ดูวิวสวนน้ำไปครับเดี๋ยวสักพักไม่เกินอดใจรอไว้ครับเดี๋ยวไปเล่นกันครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะของเล่นฟุตบอลนะครับนี่โต๊ะฟุตบอลนะครับมีตั้งหลายโต๊ะเลยครับอยากจะเล่นก็จัดได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ไปกันหลายๆคนดูครับโซนสวนน้ำเขาก็อลังการมากเลยครับโอ้โห เดี๋ยวไม่พลาดแน่ๆครับใครที่มานี่ต้องเล่นน้ำไปก่อนครับเอาตอนที่บรรยากาศดีๆเลยครับท่านผู้ชมไปครับอันนี้ผมพามาดูโซนข้างล่างนะครับเมื่อกี้เราอยู่ชั้นบนตอนนี้อยู่ชั้นล่างนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกเลโก้พวกตัวต่ออะไรต่างๆนะครับนี่เด็กๆที่เขาชอบอยากจะสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็มาตรงนี้เลยครับชั้นแรกนะครับตรงนี้ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งนี่ก็จะเป็นเครื่องเล่นของเด็กๆเด็กน้อยทั่วไปเนี่ยครับนี่ซอฟต์ๆเบาๆข้างบนก็จะเป็นโต๊ะเกมนะครับส่วนของเกมนี่ครับตรงนี้นุ่มๆเลยครับเด็กน้อยเบบีนี่ชอบมากเลยครับนี่พื้นที่กว้างขวางครับสะดวกสบายมากเลยครับ อำนวยความสะดวกนี่คือจัดเต็มครับงานนี้ต้องคุ้มแน่นอนนะครับใครที่พาเด็กๆมานี่ครับบอกได้คำเดียวไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอะไรอีกแล้วครับท่านผู้ชม
โซนนี้ก็จะเป็นชั้นล่างก็จะมีโต๊ะเครื่องเล่นเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมมีจอเกมมีอะไรให้เล่นอยู่เหมือนกันนะครับนี่ข้ามไปฝั่งหนึ่งเลยนะครับ กว้างมากเลยครับท่านผู้ชม รับรองว่าเดินกันไม่ทั่วแน่นอนครับนี่อยากเล่นอะไรนี่ผมไปนี่เล่นยังไม่ครบเลยครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็น คีบเอาตุ๊กตานะครับเหรียญโทเค็นเขาจะมีให้ประมาณห้าเหรียญนะครับใครเข้าพักเขาจะเอาโทเค็นนะครับ หนึ่งโทเค็นนะครับ คีบได้สองครั้งนะครับจะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ครับโซนนี้กว้างมากนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างแท้จริงนะครับนี่ใครอยากจะมาเล่นนี่ครับเป็นของเล่นของเบบีของเด็กน้อยนะครับ นั่งเล่นต่อกันไปนะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนเป็นเบาะนวดไฟฟ้านะครับนี่นั่งชมวิวกันไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นเกม PlayStation เหมือนกันนะครับใครอยากเล่นก็ จับมาเล่นได้เลยนะครับตรงข้างนอกก็ชมวิวบรรยากาศไปครับเป็นทะเลจำลองนะครับมีคลื่นแบบคลื่นจำลองคลื่นเทียมด้วยครับนี่นอนเล่นแบบโอ้โหสบายใจเลยครับเบาะนวดไฟฟ้านะครับนี่โห รับรองว่านั่งหลับเลยครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนข้างนอกกันต่อนะครับอันนี้เราจะเดินให้ทั่วๆกันเลยนะครับโซนนี้โซนข้างนอกครับข้างตึกใหญ่ๆตรงนี้โซนนี้ก็จะติดอยู่กับสวนน้ำนะครับเป็นโซนสวนน้ำโซนข้างนอกนะครับโซนข้างตึกใหญ่นะครับวันนี้เราจะพาไปชมนะครับวันนี้ก็จะมีสนามกอล์ฟนะครับให้เลือกเล่นนะครับโอ้โหเขาจัดแต่งสวนนี่สวยงามมากครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปเดินชมนะครับบรรยากาศนี่ครับมาถึงแล้วครับบรรยากาศข้างตึกครับเป็นสนามกอล์ฟนะครับสนามกอล์ฟจำลองเล็กๆนะครับนี่ใครที่อยากจะเล่นก็โทเค็นที่เขาให้มานะครับหนึ่งโทเค็นแลกได้หนึ่งไม้นะครับนี่ไม้กอล์ฟเขาจะให้โทเค็นมาเลยตอนที่เราเข้าพักนะครับเราจะเอาโทเค็นไปใช้อะไรก็ได้นะครับนี่ได้มาห้าเหรียญวันนี้ผมก็จะเอาไปแลกไม้กอล์ฟมานะครับเพื่อมาตีเล่นนะครับบรรยากาศดีมากท่านผู้ชมดูครับเขาจะจำลองแบบอวกาศไว้ทุกที่นะครับนี่เป็นโลกเป็นดวงจันทร์ดาวเสาร์นะครับนี่เขาจะติดไว้หมดเลยครับนี่ครับ โซนนี้เด็กๆก็ชอบมากนะครับอากาศก็ดีมากเลยครับลมเย็นสบายดูครับเด็กก็ตีกอล์ฟเล่นไปแบบบรรยากาศชิลๆมากครับท่านผู้ชมครับนี่ใครที่พาเด็กๆมาเล่นมาพักเนี่ยครับรับรองว่าโคตรคุ้มครับอย่างคุ้มนะครับตอนนี้เราก็มาหาเล่นเครื่องเล่นพวกนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปสระว่ายน้ำไปโซนสวนน้ำกันต่อนะครับสวนน้ำนี่คือแบบว่าจุใจมากครับท่านผู้ชม ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆครับเด็กๆนี่เล่นนี่ไม่ยอมหยุดกันเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมจะพาไปครับโซนสวนน้ำตอนนี้ปล่อยให้เขาเล่นตรงนี้ก่อนครับให้บรรยากาศมันดีๆสักหน่อยนะครับดูข้างนอกนี่โซนนี้ก็บังแดดได้ดีอยู่ครับแต่โซนสวนน้ำก็จะมีแดดแรงอยู่เดี๋ยวเด็กจะไม่สบายเอานะครับเลือกช่วงเวลาเล่นเอานะครับตรงนี้ก็เล่นเท่าไหร่ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเล่นเอาจนเบื่อไปเลยครับนี่เด็กๆก็ชอบใจกันใหญ่เลยครับเล่นกันไม่ยอมหยุดหย่อนเลยครับไปเดี๋ยวไปโซนสวนน้ำกันต่อครับท่านผู้ชม